DAIKI Z สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Record of Ragnarok หรือมหาศึกคนชนเทพกับบทสรุปของคู่ที่ แปด ระหว่างราชาแห่งแมลงวันเบลเซบับและพ่อมดแห่งมนุษยชาตินิโคลาเทสลาครับหรือก็คือตอนที่ เจ็ดสิบหก ครับและบทสรุปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยครับศึกแร็กนาร็อกในรอบที่ แปด เนี่ยเข้ามาสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วล่ะครับการต่อสู้ของเบลเซบับและเทสลาเนี่ยใครกันที่จะเป็นฝ่ายชนะความมืดหรือแสงสว่างคำตอบของสิ่งนี้เนี่ยจะปรากฏขึ้นในอีกไม่ช้าครับ ในตอนนี้นั้นแม้ว่าเทสลาเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ฮึดและก็บอกว่าตนเนี่ยมองเห็นเส้นทางแห่งชัยชนะแล้วแต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยก็แทบที่จะยืนไม่ไหวอยู่แล้วล่ะครับถึงแม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะได้รับการป้องกันจากชุดเกราะนะครับ แต่ว่าเทสลาเนี่ยก็ยังคงเป็นมนุษย์นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช่นักรบครับเป็นเพียงแค่นักวิทยาศาสตร์เรียกได้ว่ามีแต่แรงใจล้วนๆเลยแหละครับสำหรับเทสลาในตอนนี้ตัดไปที่เฮิร์กกับแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเฮิร์กนั้นเนี่ยดูเหมือนจะหลงใหลในเสน่ห์ของเทสลาครับและก็เอาใจช่วยเทสลากับกอดุลครับว่าถ้าพวกเขาไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุดเนี่ยก็อาจจะชนะก็ได้แต่แจ็คเนี่ยก็คิดว่าปัญหาหลักๆเลยเนี่ยก็คือการทำลายเกราะป้องกันของเบลเซบับครับว่าจะทำลายมันลงได้อย่างไรครับเพราะความกล้าและกำลังใจนั้นไม่สามารถที่จะทำลายเกราะของเบลเซบับได้ครับตัดกลับไปที่การต่อสู้เทสลาเนี่ยได้บุกเข้ามาโจมตีอีกครั้งด้วยความรวดเร็วที่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยคือแบบใส่หมดทุกอย่างครับแต่เบลเซบับเนี่ยก็ยังคงป้องกันเอาไว้ได้นะครับแต่เทสลาเนี่ยก็ยังคงหาวิธีโจมตีเบลเซบับต่อไปครับเพื่อที่จะแบบว่าทำลายเกราะป้องกันของเบลเซบับครับเบลเซบับเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ได้ผลหรอกนะเทสลาเนี่ยก็แบบเร่งความเร็วขึ้นไปอีกครับจนผู้ชมเนี่ยก็ตกตะลึงกับความเร็วที่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเป็นความเร็วระดับที่แบบไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอะครับเทสลาเนี่ยพยายามที่จะทำลายเกราะของเบลเซบับด้วยความเร่งรีบครับแต่เบลเซบับเนี่ยก็ยังคงป้องกันด้วยมือข้างซ้ายต่อไปครับแล้วก็แบบรอจังหวะที่จะใช้มือขวาเนี่ยโจมตีสวนกลับเช่นกันครับแต่ทว่าการโจมตีของเทสลานั้นเนี่ยยังคงแบบบ้าระห่ำโจมตีแบบรัวๆๆๆต่อไปครับจนเบลเซบับเนี่ยก็ต้องแบบใช้มือทั้งสองข้างครับในการป้องกันครับแม้ว่าเบลเซบับเนี่ยจะไม่สามารถที่จะโจมตีสวนกลับได้นะครับแต่ทว่าเกราะของเบลเซบับเนี่ยก็แบบแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกครับจากการใช้มือแบบทั้งสองข้างครับด้วยเหตุนี้เนี่ยเทสลาเนี่ยจึงต้องแบบเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วเข้าไปอีกครับเพื่อทะลวงเกราะของเบลเซบับตัดไปที่ทางพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับโทมัสเอดิสันเนี่ยที่กำลังเฝ้ามองเทสลานั้นเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่เทสลาเลือกเนี่ยก็คือการเดิมพันครับความแข็งแกร่งของเทสลาเนี่ยจะอยู่ได้จนถึงเกราะของเบลเซบับเนี่ยแตกได้หรือไม่ นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกราะของเบลเซบับแตกแล้วเนี่ยเทสลาเนี่ยจะยังมีพลังมากพอที่จะแบบกำจัดเบลเซบับได้หรือไม่ครับนี่เนี่ยนับว่าเป็นการเดิมพันที่แบบคาดเดาไม่ได้จริงๆครับเทสลาเนี่ยจะสามารถชนะเดิมพันครั้งนี้ได้หรือไม่ครับตัดไปที่อดัมัสและซุสเนี่ยอดัมัสเนี่ยก็คิดว่าความเร็วของเทสลานั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่แบบตลอดไปได้หรอกท้ายที่สุดเนี่ยเทสลาเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับแต่ซุสเองเนี่ยก็คิดว่าเบลเซบับเนี่ยก็แย่ไม่แพ้กันครับพลังของเบลเซบับเนี่ยที่ใช้แรงสั่นสะเทือนนั้นเนี่ยร่างกายของเบลเซบับเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยครับการเดิมพันของทั้งสองเนี่ยจะรู้ผลในอีกไม่ช้าหรอกนะอดามัสเองเนี่ยก็บอกกับเบลเซบับว่าถ้าแกตายโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยข้าเนี่ยจะฆ่าแกซะการต่อสู้ทั้งสองเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปครับด้วยการดึงดูดจากการโจมตีและการป้องกันของทั้งสองเนี่ยอยู่ในความตื่นเต้นแบบสุดๆเลยล่ะครับทางด้านโทมัสเอดิสันและนักวิทยาศาสตร์มากมายเนี่ยก็ปลาบปลื้มกับสิ่งที่เทสลาเนี่ยกำลังทำครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์และความภาคภูมิใจของมนุษยชาติเนี่ยสามารถส่งไปถึงเทพได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งการรุกและการรับของทั้งสองเนี่ยหากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เอ็นเอียงไปชั่วครู่ละก็ศึกนี้เนี่ยก็อาจจะจบได้ในทันทีเลยล่ะครับแต่แล้วเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็กำลังจะเกิดขึ้นดูเหมือนว่าเทสลาเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ถึงขีดจำกัดก่อนครับเพราะว่าหลังจากที่ได้รับการโจมตีของเบลเซบับมานานร่างกายเนี่ยก็เริ่มย่ำแย่ขึ้นเรื่อยๆครับแต่เทสลาเนี่ยก็พยายามรั้งและก็ฝืนวิ่งต่อไปครับเบลเซบับเองเนี่ยก็เล็งหาโอกาสตลอดเวลาครับจนเบลเซบับเองเนี่ยก็ฟาดไม้เท้าอโพโมอุสเนี่ยไปที่กำปั้นของเทสลาครับและเทสลาเนี่ยก็หยุดลงเบลเซบับนั้นพยายามที่จะหยุดเทสลาลงให้ได้ครับแต่เทสลาเนี่ยก็เปิดใช้เทสลาคอยที่มือซ้ายของเขาอีกครั้งและโจมตีแบบเคาน์เตอร์ไปที่เบลเซบับครับเบลเซบับเองเนี่ยก็ยังคงใช้โล่เนี่ยป้องกันไว้ได้ครับแต่ในวินาทีนั้นมือของเทสลาที่สัมผัสกับโล่ของเบลเซบับอะครับมือของเทสลาเนี่ยก็ได้หายวับไปครับแต่ว่าหายไปได้อย่างไรกันถูกแรงสั่นสะเทือนบดขยี้อย่างนั้นเหรอไม่ใช่ครับหรือว่าหายไปแล้วจริงๆก็ไม่ใช่อีกแหละเทสลานั้นมีแผนลับอยู่ครับแขนขวาของเทสลาเนี่ยได้ว้าไปอยู่ด้านหลังของเบลเซบับครับเบลเซบับเนี่ยก็ตกตะลึงครับเพราะไม่คาดคิดมาก่อนครับว่าเทสลาเนี่ยมันจะสามารถที่แบบวาร์ปเฉพาะส่วนได้ครับและนี่เนี่ยก็คือแผนการลับสุดท้ายของเทสลาครับที่จะใช้เทสลาคอยแต่ว่าเทสลาเนี่ยก็ยังคงอยู่เบื้องหน้าของเบลเซบับนะครับเบลเซบับเนี่ยถูกต้อนจากทางด้านหน้าและก็ด้านหลังครับอย่างที่เลี่ยงไม่ได้เลยครับในขณะที่การโจมตีมาจากทางด้านหน้าและก็ทางด้านหลังนะครับเบลเซบับเนี่ยได้เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีและแทงไม้เท้าอโพโมอุสเนี่ยไปที่เทสลาอย่างจังเลยล่ะครับทำให้การต่อสู้เนี่ยรู้ผลได้ในทันทีเทสลานั้นยอมรับความพ่ายแพ้และถามกับเบลเซบับว่าเจ้าน่ะอ่านแผนการนี้ได้อย่างไร เบลเซบับเนี่ยก็บอกว่าข้านั้นเชื่อใจว่าเจ้าเนี่ยจะไม่พยายามเอาชนะด้วยกำลังอย่างบ้าคลั่งหรอกนะ เทสลาเนี่ยเริ่มสลายไปแต่ก็ตะโกนเรียกให้มนุษยชาติเนี่ย เงยหน้าขึ้นเถอะในการต่อสู้นี้น่ะมนุษยชาติเนี่ยได้วิวัฒนาการขึ้นอีกครั้งและตราบใดที่มนุษย์เราเนี่ยไม่ยอมแพ้จุดจบของมนุษยชาติและวิทยาศาสตร์เนี่ย จะไม่มีวันมาถึงอย่างแน่นอน เทสลาและกอดูนั้นได้สลายหายไปเรื่อยๆมนุษยชาติเองเนี่ยที่มองดูทั้งคู่จากไปเนี่ยด้วยน้ำตาแห่งความสุข ความกล้าหาญและความหวังที่มนุษยชาติเนี่ยได้รับ จากเทสลาจะกลายเป็นอาวุธสำหรับมนุษยชาตินับจากนี้ต่อไป เบลเซบับนั้นปรารถนาให้ตัวเองตายอย่างน่าสยดสยองแต่เขาก็รอดมาได้ แต่เบลเซบับเองเนี่ย ก็ได้ยินคำพูดสุดท้ายที่เทสลานั้น บอกกับตนว่า ถ้าเจ้าไม่ยอมแพ้ ความหวังและความสุขที่เจ้าปรารถนาจะอยู่ข้างหน้าเจ้าเสมอ ศึกแร็กนาร็อกในรอบที่แปดเบลเซบับ ปะทะนิโคลาเทสลาเบลเซบับเป็นฝ่ายชนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับคู่ที่แปดเออใครเชียร์ใครกันบ้างแต่ผมเนี่ยเชียร์เบลเซบับนะครับและเบลเซบับเนี่ยก็ชนะจริงๆด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็แบบอยากให้ผลออกมาเสมอนะเออมันจะได้แบบ มีคู่ต่อไปแต่ไม่แน่นะคู่หน้าอาจจะเสมอก็ได้นะครับและคู่หน้าเนี่ยจะเป็นใครกับใครกันนะหูรอดูไปอีกเดือนนึงเลยแหละครับทุกคนเนื้อหาในคลิปเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ